แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงหนึ่งเรื่องดีกว่า
ครับ
เป็นเรื่องของพี่ณัฐ ศักดาทร
เหมือนพูดถึงคู่จิ้นไงไม่รู้นะ เมื่อกี้พูดถึงพี่ต้น นี่พูดถึงพี่นัท
ใช่ ถูก
นะครับเขาเหมือนเขาเคยเป็นคู่จิ้นกันในบ้าน AF มาก่อน
ใช่เขาเรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่แรกของประเทศไทย
เออ โอ้
ที่ทำให้มีคำว่าจิ้นกันเนี่ยมาจากคู่นี้เลย เป็นตำนานนะฮะ
ใช่เลยนะครับผมวันนี้นะฮะเราข่าวพี่ณัฐ ศักดาทรมาเพราะว่าหลาย ๆ คนถามมา
ครับ
บอกว่าเฮ้ยพี่ณัฐหายไปไหน นอกจากเห็นงานวิ่งมาราธอนแล้ว
<laughs> ใช่
ยังจะเห็นงานอย่างอื่นอีกไหมนะครับได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ณัฐนะครับเขากำลังมีซิงเกิลใหม่นะครับผมชื่อเพลงว่ารักเธอคนเดียวหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม ครับ
One Love นั่นเองนะฮะ
ถูกต้องครับ เพลงนี้เนี่ยได้ร่วมงานกันนะครับกับพี่พลวงแคลสด้วยนะครับ
ครับ
พี่ณัฐบอกว่าทำให้มีความเท่และความหนักแน่นในเพลงนี้มากขึ้น
แน่นอนเพราะว่าพี่พลเนี่ยเขาเป็นชาวร็อกไงเขาก็ต้องทำเพลงแบบสื่อออกมาให้มันเป็นแบบว่าเท่ๆนิดนึงใช่แต่ว่าผมเชื่อว่านะ
ใช่ เข้มแข็ง ครับ
ก็ยังคงมีความเป็นพี่นัทอยู่ในเพลงด้วย
ถูกต้อง
คือสองคนนี้มาเจอกันมันก็ดูลงตัวดีเหมือนกัน
เป็นส่วนผสมที่แบบเฮ้ยใช่เลย
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวครับว่าเพลงใหม่เป็นยังไงนะฮะแล้วบอกลุคใหม่ด้วยเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว O:IC นะครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ Screen Test นะครับสำหรับซิงเกิลใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ารักเธอคนเดียว หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า One Love นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นการมาลองลุคหลาย ๆ แบบนะครับ เพื่อที่จะดูว่าอันไหนเนี่ยที่มันเข้ากับเพลงนี้ที่สุดนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่าว่ามีเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนมา แล้วก็นี่คือน้องฝ้ายนะครับ เป็นสไตลิสต์ของงานนี้นั่นเองนะครับ ทักทายหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็ฝ้ายมาช่วยดูในซิงเกิลใหม่เพลงรักเธอคนเดียวนะครับ วันนี้มีกี่ลุคฝ้าย
วันนี้มี3ลุคค่ะ ก็จะแบ่งเป็น
ครับ
casual แล้วก็มีสปอร์ต แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
Elegant elegant
elegant
<laughs> ทำงานหนักนะฮะ เริ่มเบลอร์แล้ว ครับผม เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือชุดที่เรา ลองไปก่อนแล้วเมื่อเช้านะครับ เป็นลุคแบบ elegant นะครับ นี่ เป็นเซตนี้ match กันกับกางเกงยีน นั่นแหละกางเกงยีนอยู่ไหนแล้วไม่รู้ <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวเย็นตอนเย็นๆก็จะมีอะไรที่มันดูสปอร์ตขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ นั่นแหละ มีหลาย ๆ แบบครับวันนี้ ก็วันนี้ทั้งวันเลยฮะ อยู่ที่นี่เพื่อ จะหาสิ่งที่มันออกมาแล้วดูดีที่สุดเพื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เมื่อกี้ไม่งานแบบเหมือนทำเผื่อโปสเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็ลองหลาย ๆ ท่าอะไรเงี้ยครับ มันมีอันหนึ่งที่ยากมากคือเหมือนต้องทำแบบ I love you ให้ คือตั้งใจทำ I love you ให้ดูไม่ตั้งใจอ่ะ ให้มันนิ้วมันมาวางพอดีแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะแต่ก็ลองไปก่อน เป็นไงบ้างครับเสื้อผ้าแต่ละลุคชอบกันไหมครับก็เดี๋ยวรอดูว่าอันไหนจะไปอยู่ใน MV อันไหนจะได้ใช้ตรงไหนบ้างนะครับไปรอลุ้นกันแต่ว่าสำหรับเพลงนี้นะครับก็บอกอีกทีนะครับเพลงนี้ชื่อว่ารักเธอคนเดียวนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า One Love นะครับก็จะเป็นเพลงเรียกว่าแนวโรแมนติกร็อก เป็นจริงแล้วเป็นเพลงป๊อปแหละที่มีความเป็นป๊อปร็อกแต่ว่า เพลงนี้เนี่ยเป็นการร่วมงานครั้งแรกของผมแล้วก็พี่พลแคลชด้วยนะครับมา arrange ให้นะครับก็กลายเป็นเพลงรักโรแมนติกที่มีความเท่ความเข้มแข็งอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงทำไมถึงชื่อรักเธอคนเดียวสั้นๆเท่านี้เดี๋ยวต้อง ไปรอฟังกันเองละกันยังไม่อยากเล่าก่อน <laughs> ได้ฟังกันแน่นอนนะครับกลางเดือนมกราปี 2015 ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนด้วยเลยครับ
โอ้โห เห็นลุคใหม่นะครับมีการเปิดเผยเนื้อหนังมังสาด้วย
ครับ
หลังจากไปถ่าย Attitude มาต้องขายของกันนิดนึง
ต้องขายซิกแพคขายกล้ามนมกันหน่อยนะฮะ
นะครับมีแบบมีเพ้นรอยสักนะ
ใช่นะครับเขียนว่า
วันเลย
One Love นะครับก็ตามชื่อเพลงเลยนะครับผมรักเธอคนเดียวนะครับเนี่ยรอติดตามแล้วกันนะครับแต่ว่าพี่นัทเนี่ยผมบอกได้เลย
ครับผม ครับ
ใส่ชุดอะไรก็ดูดี
โหแน่นอน
คือคนมันดูดีอ่ะ
ไม้แขวนเสื้อเขาดีนะฮะต่อให้ใส่เสื้อยืดตัวเดียวเราใส่สูทยังหล่อไม่เท่าเลย
ถูกต้องนะครับผมไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้นะครับอย่าคิดได้สู้เลยดีกว่า
นะครับ <laughs> จริงๆครับผม
นะครับผมยังไงนะฮะติดตามกันแล้วกันนะครับผมปีหน้านะครับได้ฟังกันอย่างแน่นอนปีหน้านี่ก็ไม่ใช่ไกลๆแล้วนะ
ใช่แล้ว ครับผม
ก็อีก2อาทิตย์นี้ก็ปีหน้าแล้วนะ
10 กว่าวันเองนะครับไปติดตามได้นะซิงเกิลล่าสุดของพี่ณัฐ
นะครับ
ศักดาทรแล้วกันครับ
ครับผม